เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ในเกม Honkai Impact 3rd นะครับ ก็ให้เจอกันนานเลยนะครับ สำหรับเกมนี้ครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดประวัติความเป็นมาของ Kiana Kaslana นะครับ ตั้งแต่ chapter 1ถึง chapter 16ครับ คือเคียน่าเนี่ยครับมีนิสัยแบบ ชอบ แบบนิสัยแบบขี้เกียจโดดเรียนแล้วก็ชอบท้าทายกับฮิเมโกะครับ แต่ก็ตามครับเคียน่ายังเป็นเพื่อนที่แสนดีกับเมย์ครับ คือเพื่อนรักนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกความเป็นมาของเมย์ในคลิปต่อไปครับ แต่ว่าวันหนึ่งไว้มีวันหนึ่งครับ ที่เทซาเข้าไปในมิติ เพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แต่ ว่าประตูมิติกำลังจะพังครับทำให้เคียน่าต้อง เข้าไปช่วยเทซาเลยครับ แต่เทเรซานั้นสามารถออกมาได้ครับทำให้ต้องเอาเคียน่าไปฝากออตโตครับ แต่ว่า ออตโตนั้นได้หักหลัง พวกเดียวกันเองครับเพราะออตโตเป็นพวกแบบชั่วร้ายมาเนี่ยครับ คือ ถามว่าออตโตทำไงครับ เขาออตโตนั้นเอา พลังแฮชเชอร์นั้นมาใส่ในเคียน่าครับ และทำให้เห็นในคลิปวิดีโอนี้ครับ
崩壊エネルギーの注入を続けろ。これっぽっちの量じゃ彼女を呼び覚ますことはできないよ。久しぶりだね。おかえり、K423。
我が元に戻れ、我が眷属たちよ。
และนี่คือสิ่งที่ออตโตได้ทำไปครับ และจากนั้น ปัญหาก็เกิดขึ้นมาจนได้ครับ
怒っているの？
強烈な波動が感知されました。
メイ！メイ先輩、メイ先輩。
キアナちゃん、無事なの？
私は大丈夫だよ。無事だし、生まれ変わったみたいなの。
キアナちゃん。
嬉しいな。目を覚ました時にあなたがそばにいてくれるなんて。さあ、今もう一度私と一つになりましょう。コンケストジェナ。
遅かったか。すでに崩壊に支配されている。今のあいつは危ない。
มันทำให้เมย์ต้องสู้กับเคียน่าเพื่อที่จะจุบพลังแฮชเชอร์ได้ครับ แต่สถานการณ์นั้นไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับ ซึ่งมีฮิมิโกะเท่านั้นที่สามารถหยุดสถานการณ์นี้ได้ครับ โดยต้องเดิมพันมากับชีวิตครับ และต่อมาริต้าก็ได้เอา ตัวเคียน่าไปให้ออตโต ด้วยข้ออ้าง ที่ว่า เคียน่านั้นมีพลังแฮชเชอร์ทั้งที่ออตโตใส่ลงไปนั่นเอง ในนั้นก็มีแขกไม่รับเชิญมาครับ ชื่อว่าราเวนครับ ต้องการเคียน่าไปเพื่อเหตุผลเดียวเหมือนกับริต้าครับ
防衛線が突破されるのも時間の問題です。耐えろ。
แต่ก่อนที่ถึงสถานการณ์นี้ครับ ผมก็บอกเลยนะครับว่า สิ่งที่ทำให้เคียน่า นั้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น นั่นก็คือ สิ่งที่เอมิโกะคิดไว้ครับ ใน สิ่งที่ว่า สิ่งที่ เคียน่าดื้อมาตลอดครับ ฮิมิโกะ มองเป็นเรื่องดีที่ซ้ำไปครับ ไม่ได้มองเป็นเรื่องแย่สักนิดเลยครับ และสิ่งนั้น มันทำให้ ทุกอย่างดีขึ้นครับในการดื้อรั้นของเคียน่าครับ การดื้อรั้นของเคียน่านั้น ไม่ได้เป็นเรื่องแย่แต่อย่างใดครับแถมยังเป็นการสร้าง แถมยังเป็นการ แสดงออกที่ดีด้วยครับ ถึงแม้เคียน่าจะทำลายพลังแฮชเชอร์ไปแล้ว แต่ว่าพลังนั้นก็สามารถคืน มาตอนไหนก็ได้
キアナ、何を待っているの？
姫子先生。
わかった。この完璧じゃない世界を私の望み通りに変えてみせる。
มาถึงสถานการณ์ที่ ลิต้าต้องไปจับ Kiana มาครับ แต่ การ จบการต่อสู้นี้ Kiana ได้อธิบายบางสิ่งบางอย่างไว้ครับ ว่าการหยุดหายนะครั้งนี้สำคัญกว่ามาก
今の私を捕まえるのはそう簡単なことじゃないよ。それに信じてくれるかわからないけど、崩壊獣がこの都市を襲う原因は私じゃない。その証拠があれば上条製薬が何をするつもりかその目で確認できるはず。それと私はここを出ない。私にとって災害を止めることは逃げることよりも重要なことだから。私を信じることができない立場にいるのはわかるけど、選択する権利はあんたにあるから。
และทำให้และคำพูดที่ Kiana พูดไปนั้น ทำให้ ลิต้านั้นครับท่านผู้ชมครับ กลับใจครับ ให้ทำให้ลิต้านั้น ต้องหักหลังพวกตัวเองเพื่อมาอยู่พวก Kiana ครับ แล้วก็ตามครับ Kiana ก็ต้องเจอกับลาเว่นซึ่งหน้าเลยครับ
律者の体は随分と頑丈なんだな。
これであんたも崩壊エネルギーを使えない。平等な条件で私と戦える自信あるの？
お前に平等など永遠に訪れない。
และต่อมา เหมยได้ไปเจอลิต้าพอดี ทำให้ลิต้าสัญญาว่า จะไม่ทำอะไรแย่ๆไปมากกว่านี้อีก
メイさん、お久しぶりですね。
และพอหลังจากที่เหมยเจอ Kiana ก็พาไปสู้กับลาเว่น เธอสู้ได้สำเร็จ แต่ไม่ถึงกับตาย และ Kiana ก็ได้ตัดสินใจ ไปเอา ต้นกำเนิดพลังงานฮงไกออกไปจากโลกใบนี้ ด้วยพลังแฮชเชอร์ เพราะว่า พลังแฮชเชอร์ใน Kiana นั้นยังมีตัวอยู่ แต่ก็ตาม การที่เคียน่านั้น พลังงานฮงไกไปนั้นทำให้ Kiana สลบและถูกดวนดอนลักพาตัวไป นั่นก็คือหัวหน้าของลิต้า และลูกน้องของไฟโตะ จะเอาส่วนที่มันเป็นสาระสำคัญมา
だよね。急いで解除しないと。強烈な崩壊エネルギーが。
キア。
姫子。そうだよね。約束したもんね。一緒にこの完璧じゃない世界を私たちの望み通り変えてみせる。これが私の約束。
หลังจากที่เมย์สู้กับดูรันดัล ผลปรากฏออกมาคือเมย์แพ้ ทำให้เมย์ถึงกับร้องไห้เลยเพราะว่าเคียน่าเป็นเพื่อนสนิทมาก ทำให้ดูรันดัลได้เคียน่าไปครับ และพอหลังจากนั้นครับ เคียน่าได้รู้ว่า ดูรันดัลนั้น ได้รับพาตัวมา ทำให้เคียน่าได้สู้กับดูรันดัลไปสักพักหนึ่งเคียน่าแพ้แล้ว ทำให้ฟูหัวนั้น ออกมาช่วยเคียน่าแล้วก็บอกเคียน่าว่าเอาพลังแฮชเชอร์นั้นมาออกมาสิเพราะรู้จักว่าพลังแฮชเชอร์นั้นนะครับ ที่หยุดพลังแฮชเชอร์นั้นไปครับไอ้นี้ ว่าทำลายพลังแฮชเชอร์ที่เป็นตัวร้ายไปครับ แล้วพลัง แฮชเชอร์ที่เป็นตัวดีนั้นยังคงอยู่ครับ พลังแฮชเชอร์ตัวร้ายในนี้ที่ผมหมายถึงนั้นหมายความว่าพลังแฮชเชอร์ที่สามารถสิงให้เรา บ้าคลั่งได้ ถึงแม้ดูรันดัลจะเป็นวาลคิเรียที่โหดที่สุดในขณะนี้ แต่เมื่อเห็นพลังแฮชเชอร์ของเคียน่านั้นทำให้ดูรันดัลไม่สามารถเชื่อสายตาของตัวเธอเองเลย ขณะที่เคียน่าหนีมาได้นั้นทำให้เคียน่า ไปสลบ ที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็ตามเมฟเทสลา นั้นคือ ผู้ประดิษฐ์อาวุธเกี่ยวกับ ด้านต่อสู้ เจอเคียน่าที่เมืองนางาโซระ แต่ก็ตามสิ่งที่เคียน่าทำไปนั้น ทำให้เมนถึงกับช็อก อย่างมากว่าทำไปได้ยังไง และพอเมย์กับเทสลา ได้มาสำรวจเมืองนางาโซระได้สักพักหนึ่ง ก็ได้เจอกับเด็กคนหนึ่ง ซึ่งได้เอามารักษาตัวในยาน และ เด็กคนนั้นชื่อว่าโซระ เขาได้อธิบาย สิ่งอย่าง แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับครูเขาด้วย แล้วเมย์ได้ถามโซระเกี่ยวกับ Kiana ซึ่งเด็กคนนั้นไม่รู้จัก Kiana แต่ว่า เมย์นั้นได้ถาม เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาว่าเป็นไงว่าเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาว่าเคยเห็นหรือเปล่าอะไรมาเนี่ยครับ และเขาบอกอย่างหนึ่งว่า ครู ของโซล่านั้น ไม่ได้เป็นใครเลย ครูนั้นคือลาเวน ซึ่งลาเวนได้บอกกับเมย์ว่า เด็กคนนี้ ป่วยอยู่ เธอมีสติ๊กมาแต่ว่าสติ๊กมานั้นไม่สมบูรณ์ และลาเวนยังได้บอกอีกว่าเมื่อเธอหายปกติแล้ว เธอลืมสิ่งที่ เมย์นั้นนะครับ ได้ พูดได้คุยกับเขาหมด ให้คุยกับตัวเธอหมด ในที่สุด เมย์ก็เจอ Kiana แล้ว แล้วก็ไปให้เทสลารักษาดู ซึ่ง เทสลาต้องเอาพลังแฮชเชอร์ออกไปให้ได้ ก็ใช้เวลาพักฟื้นพอสมควรเลย เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ ก็อันนี้ก็จบไปกันกับ ความเป็นมาของ Kiana ใน chapter 1ถึง chapter 16ครับ ซึ่งแน่นอนครับมันจะต้องมีต่อไปครับ chapter 17จะมาวันที่9กรกฎาคมครับ กรกฎาคมปีนี้ครับ ซึ่ง ผมเปิดเทอมแล้วแต่เดี๋ยวผมไงก็ตามครับ ผมก็จะมาเล่นอยู่ดีครับ ผมก็จะ เอามากรอกใส่ ใน คลิปอีกทีครับ ถ้ามีอะไรตกหล่นไปที่ผมยังไม่อธิบายก็ ขออภัยเลยครับ แล้วก็ไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยเลยครับเกี่ยวกับการอธิบายครับ ไม่ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องติดตามมาต่อไปครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
これが私の約束。